ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับผมเนาะ หลังจากมื้อนี้ไปทำบุญเนาะครับเนาะ ปู่ตาก็ไปยกมือ อ่าให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ให้วิเคราะห์ไปนำกันเนาะครับเนาะ แล้วก็ มาฟังเบิ่งว่าปู่เพิ่นอ่ายกตัวใดแท้เนาะครับเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ อ่าก็ติดสถานการณ์ไปเรื่อยๆพี่น้อง มาฟังนำกันครับ
อ๋อมาเต็ม มาเต็มที่แท้
ปู่ก็ให้ลูกหลานเต็มที่เด้อมื้อนี้
ผู้ใดกัน หากระดอนคอนกระตา วานพึกษาวาวคน วานไป เออหากเงินหาทองไปเงิน
ครับผม
วานเขาเอิญโปรยทาน จากว่าคนว่าท่านตายเขาเอิญโปรยทานขั้นคนตายแล้วเขาเอิญวานการะพึก
โอ
อื้ ม
จักว่า
ครับผม
เบ้าหันวัดเถอะ
ครับ
วานการะพึกหันคนตาย คนตายคือคนจังไรจากว่าคือคนว่าหันใจ ขั้นว่าหันใจตายไปที่ไม่มีลมหายใจตามนั้นคือคนตาย จิตวิญญาณออกไปแล้วได้นอนเหยียดทิ้งนิ่ง คือกันก็ถวายตอนนอนหลับ เหยียดทิ้งนิ่งว่าตีนทิ้งแต่ว่าว่าไม่เสียงโกนเลย คนตายถือว่าไม่เสียงโกนเนาะ ขั้นผู้ใดโกนแสดงว่าว่าท่านตาย
อืม อืม
ไปจังสั้นให้ สังเกตว่างเริ่มขั้นผัวผู้ใดนอนเม็ดมิดละเอามือไปใช้ดังว่างนะ ว่ามันมันมีว่าระหน้าเมียนอะไร อ้าวเพื่อนคนเขาว่าแต่ว่าว่าตายยากตายท่ากินแต่เราไอ้พอเอ้ยว่าฉันว่า วันนี้เขาว่าโกนแน่ว่าไรเล่นเอามือไปใช้ท่านดัง เออว่ามันตายแล้ว อาจารย์ขึ้นว่า ว่ามันตายมาที่ไหน คือกินนิ้วมือเนี่ยเหม็นหลาย ตายเลย ขึ้นมาอ้าวจังไรหนังเมื่อมึงไปโจ๊กกันอย่างนั้นมันคือเหม็นแท้ว่าท่าน ก็เลยหงไม่อยากวางลูก นั่นน่ะก็เลยว่าตาย จำไว้เด้อผู้ใดว่าหันใจ เอามือไปโจ๊กปลาแดกมาให้มันโดนเลย รับรองขึ้นท่านที่ นอนก่อนเด้อ เป็นจังใจที่ขาดเนาะผู้รังคงผู้รังคงกับคนไปตาตายตาตาย ยิ้มแล้วรวยแพ้โกนเป็นตาตายครับ ว่าหูปากได้โกนกัน เฮ็ดเทเลย เบิ่งทาทางแล้วตามโกนเนาะว่านโกนที่ไหนได้เงี้ยแขกเขาได้ว่ามันธรรมดาได้เออยิ้มเรารวยโกนเฮ็ดจังไรหูจักว่า
อืม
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 ว่าฉัน เงี้ยแขกโกนทางนี้ เออยิ้มเรารวยโกน
ครับ
ว่าช้างโกนยิ่งแขก
ยิงเขียวกุน
ป้าที่เข้ามาเป็นตาตาย
จะโกนคิ้วอะปู่
ตะโกนคิ้วก็ว่าฉัน อืม เขาใช้งานนี่สิคิ้ว
อืม
เพราะว่าตั้งใจโกนกัดแขวกัดข้างโกนเนาะ เออ ว่าจังสีเน่าเน่าไป เอ้า แต่ว่าผัวอีน่าสมพรโกนพระโกนชันชันกันทั้งว่า
อืม
แสดงว่าเถ่าหลายนะ
อืม
โกนชันชัน แต่ว่ายืมแล้วด้วยโกนยิ่งแขวโกนตั้งใจโกนนี่ ตั้งใจโกนยิ่งแขวนี่ เพื่อน เสียงเน่ากระรอกกระเรีย ไม่ทางก่อใจเน่ากระรอกกระเรีย โกนใจเน่า แสดงว่าพ่อท่านเถ่าปานไหน เพียงแต่ว่างิงแขวซื่อๆงิงแขวโกนไข่ยุไข่ก็งิงแขวชนะว่าผ้า แม่นวะอีนักกากาย
ครับ
บัดนี้รหัสโกนว่าคิวสิได้งิงแขวชนะว่าผ้าว่าท่านเขาว่าให้ยืมเราด้วย
ครับ
แต่ว่าให้โกนคิวโอ้คุณยืมเราด้วยให้เรา โกนอีกไปเนาะ อะไร
เออ
เปลี่ยนไปยิ้มแล้วรวยก็จะเปลี่ยนไป
ครับ
แต่ถ้าเมืองไหนดียิ้มแล้วรวยโกนว่าคิวระวังให้ดีนะระวังให้ดีนะแต่เหมือนอีมกแกนแรง ระวังให้ดีพยายามโกนให้มันแม่นแม่นน้อย เวลาโกนพิจารณาก่อนโกน ว่ามันอยากตั้งใจโกนยังไงก็โกนได้ เออต้องพิจารณาก่อนโกนเนอะ จำไว้ว่าหางให้มึง
ครับผม
เวลาสิโกนตั้งใจโกนโกนให้ว่าถือก่อนจะไปโกนเพี้ยน
อืม
โกนคือบอกเสียงเอกว่าเป็นท่า
อืม
ว่าอะไร โกนว่าคิว
ผลบ่คิว
ไปเปลี่ยนว่าให้โกนซะเลย เออแต่ว่าจริงเราด้วย กับว่าคุ้นทึ่งโกนว่าจักผู้ใดสิเป็นไผล่ะถามว่าเอาไว้เสียท้องรายนี้ ใครจะชนะ เพราะคนที่ถามว่ามีคนชนะบ่มี
อืม
มีคนชนะเพื่อหนึ่งเนาะ เฉลยวันไหนพ่ออืมเฉลยเสียงโกนวันไหนวันที่สิบหกบ่ายสี่โมงแรง
อืม
สรุปได้ว่าใครจะโกนคิ้วกว่ากันร่องกันวะร่องกันวะร่องกันวะ
ลงอยู่ปู่
ร่องวะร่องจักวะมาหาเฮงร่องจักวะ
ลงเจ็ดสิบเก้าบาทครับ
มาหาเฮงร่องเจ็ดสิบเก้าแล้วอีร่างกองกองร่องจักวะ
ห้าสิบแปดบาทปู่
เอาแล้วอีร่างร่างร่างร่องจักวะ
เก้าศูนย์
เขาเขาลงเก้าถุงนะเขาลงเก้าทีแต่ลงกับลงว่าถือ
โอ้ตายแล้ว
มาคักมาแน่อีร่างนกเจ้าลงจักวะ
ลงสิบสี่บาทปู่
ที่ที่วะเดี๋ยวพิจารณาอีนางนกแก้วสิบสี่อีนางกองกอยห้าสิบแปดว่าหาเฮงเจ็ดสิบเก้าว่าแค่เอวลงจักวะ
อืม
ร่องจักวาด
<laughs> ต้องถือว่า
แต่ว่าต้องร่องหลายอยู่
ลงยี่สิบห้าปู
ร่องยี่สิบห้า no
โน
โอ้
no
โน่เลย
อีว่ารวย
ครับ
ร่องกี่บาท
หกสิบห้าบาทปู่
หกสิบห้าหรอ
อืม
เดี๋ยวพิจารณาก่อนถวายน้อยล่ะ
ลงยี่สิบเจ็ดบาทพอ
เอาต้องหน่อยพอดี
ลงไหนวะ
ไม่ที่ชูเขาได้อีนางแตงโมลงกี่บาท
เก้าสิบหกบาทปู่
เก้าสิบหกเออจังถือไข่แดงแล้วหนารุ่นได้ไหมมึงจักร่องหลายคือเขาได้ไหม
โอ้
จังทางพวกเอาคู่ได้หลายตัวชนะมันทักมากเลยช่วงนี้แพ้หมด
อืม
ถืออีนางแตงโมว่าได้จากคนไหนเอออีนางแตงโมมาแหงไหนเก้าสิบหกไหนอืมเออมาหาเฮงก็เกือบถือมาหาเฮงเจ็ดสิบเก้าบาทแต่ว่าเหรียญนี้เดียว
อืม
เกือบถือ
อืม
เกือบเขากับว่าใจได้
ครับ
เขาใจแต่คนถือได้ถือว่ากลับเขากับว่าใจได้อีนางแตงโมกับเลิกเป็นผู้ได้เพราะว่าอีนางแตงโมทายถือคักแน่นะพ่อเราคงจักเหมือนผ้าฉาไอ้หนังก็ได้เอ้าแต่นึกอีนางแตงโมว่าจังทีเนาะเก้าสิบหกบาทอ่ะลงการลงการชนะแท้แน่นอนลงเสียงโอนเนาะ
น้องเสียก่อน
ลงเสียงโอนบักคุ้นทึ่งกับดิ่งเราด้วยแต่ว่าอีนางแตงโมลงเก้าสิบหกถือว่าผ่านโอเคโอเค
โอ้
เอ้าถามว่าว่าเสียเองน้องน้องอีนางก็ก่อนห้าสิบแปดบาทน้อง คือกัน ไอ้นั่งนกเกียบต้องชิดเกตบาททั้งยี่สิบเกตยี่สิบเกตบาท no
สี่ปูสิบสี่
ทิพที่บาท โอ้ยโอ้ยยาฟ้าว่าโน่ดอก อันนี้ว่าโน่ น้องทิพที่ว่ะ
จ้าสวัยหน่อยยี่สิบเจ็ดบาท
สี่บาทปู่
อ๋อแม่หลงคนตัว เอออีนั่งนกแก้วทิพที่อ๋อจับที่ โอเค โอเค ว่าทิพที่บาทก็ไม่ผล ทิพที่บาทก็ไม่ผลเนาะที่บอกให้ เอ้าข้างในคือว่าผู้หลายไปวัดคนละรางวัลเนาะ
อืม
มันก็ได้เป็นบางคนนั่นแหละ เออต้องพิจารณาทองก่อน ทีทีว่าถือว่ามีรางวัล เดี๋ยวพ่อจะแจกรางวัลให้เนอะทีทีว่า ทีทีว่าเก้าเก้าสิบหกมีรางวัล ช่วงว่ามาว่าผ่าน มิตาโน่มะ
อืม ครับผม
มิตาเบปาก
อืม
คิดขึ้นไปว่าจะเบปาก
ปูทาเจ็ดหมื่นนี่ปู
ท่าเต้นเมื่อนี่วะ อากาท่าเต้นละตัวท่าเต้นมันเป็น มันเป็นหนังท่าเต้น
อืม ก็คือหยิบเอาลอตเตอรี่ไปแล้วเหรอปู
เอาเขาแล้วแต่ที่ยิบไว้พ่อเป็นผู้เต้นเนาะ เขาเป็นผู้ขายเนาะ
แม่ครูเอาหลายกว่าหมู่แล้วปู
ว่าเกี่ยวกับกับพอไร เงินคนละถุงไหม ว่าเกี่ยวกับพอเนาะ แล้วแต่ที่ชื่อไร ว่าแต่เต้นให้พอแต่ว่ามีรางวัลอยู่ดอกว่า รางวัลฉัน
ปูมุ่นออกคัน เอฟซียิ้มแล้วรวยนะครับกับแตงโมพ่อรวยครับ
รางวัลอยู่ดอก เออ อ่ะเอามา ทั้งหลายทั้งนี้วะ
ตั้งครัวครับ
นั่นแหละเขาเอิญขวา เขาว่าได้เอิญชายจักไหม ขัน ของอีนางแตงโม กับอีนางรวย
ครับ
เออหันไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หวานหันก็ไหลว่องหันท้องไหลว่ากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนจะลูกเรา
ครับ
อืมเอาพร้อมทั้งเอฟทีสายบนของปู่ชีพขาวของปู่ตาอืมร่วมถวายนะลูกเนาะ เออ ชุ่มเอฟทีอันนี้เขาเอิญแอดมินว่ะเป็นชาพานบุญให้
จ้า
ครับ
คันว่ามีแอดมินลูกหลานเอฟทีแต่ว่าได้ทำบุญน้ำ เออแอดมินคันว่ามีเอฟที แต่ว่าได้ไปน้ำกันว่ามีผู้เบิ้ง คันว่ามีแอดมินเอฟทีแต่ว่าได้เบิ้ง คันว่ามีเอฟทีแอดมินแต่ว่าได้ทายให้เบิ้งว้าจะไม่รัก ว่าจักแอดมินว่าจักเอฟที สมัยใหม่เนาะ ปกติเขาเอิ่ม ทุ่มสายบุญเก่าพอ สายบุญ แต่ว่ารวมถวายก็ลูกว่า
ครับ
แต่ว่าคุดน้ำว่าแต่ว่าก็เท้าได้แต่ว่าทางเท้าได้แต่ว่าทางพระทั้งกระจายอืมร่วมกันไป ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะอืมว่านี่ยังก็ท้าเต็มมันเป็นหยังมันผิดผู้ใดกว่า
ค่ะ
ไม่พวกของใจหรือว่า
อื
ท้าเต็ม
เอามาหลายเลยปูทาเต้น
ม
ท้าเต็มเอาก็ต้องเอาหลายตัวมันจังสีใด
อืม
เอานอนมันสีใด ถ้าเต้นอ่ำตาเนาะ
อำตะ
<laughs> ตะ
ว่ามันธรรมดาไร
ครับ
ถ้าเต้นมีคนเฮ็ดได้คือพอบ่
เปลี่ยนทางใหม่เด้อปู
ทาไหมอีร่างกองก้อย รู้จังที่หรือยาปาก เห็นแล้วพ่อยาปากว่า
อืม
แม่นบ่ด่าพ่อว่าแม่นตีกับว่าถือ
อืม
เอาให้ว่าไกลๆนะว่าเห็นอยู่อืม
อืม
แต่ว่าอีร่างกองก้อยก็คือถือแล้วล่ะวะ ยิบได้แล้วล่ะยิบได้แล้วล่ะ เมื่อนี้คนไปยิบอยู่ในวัดมีรางวัลที่หนึ่งบ่พอมาบ่มี
อืมเอา
อืม
ปู
หยิบหลายได้
ทุก
สไลด์หน่อยเต็มกระเป๋า
พออืม
เอามันมี
เลยปู
เออสบายหน่อยเต็มกระเป๋า
สองวัดเนาะ
เอามี
เลยไพ่
มันมี
สองวัด
เท่แล้ว
สองวัดเนาะ
โอ้
โอ้ อืม
ลอตเตอรี่เป็น
ยังไม่อีกอยู่วัดหนึ่ง
ลอตเตอรี่ง่ายดีแล้ว
เอาอีกได้ที่พ่อช่วยเขาขายเน็ตเอา พ่อเขาให้เปิดเส้นจักบาท
จะได้จะได้เพราะว่าแขนขายแขนเขา
คักแน่
โอ้
โลปู
คักแน่คักแน่
พอเลยพอ
วันนี้อีร่างก็ก็สิได้ว่างแผงขายเอง
เออ
นายอีพอเปลี่ยนหรูหลายว่าพอว่าอะไรเปลี่ยนที่แล้วก็ยังว่ามีสองวัด ถามว่าถามว่ามือนี้มีคนหยิบถือไหม มีคนหยิบถือแต่ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งพ่อก็ว่าจังถือหรือ
จ้า
ถ้าเป็นพอมีความหมายว่ามี ไปยักถือว่ามีเต็งรอก็รอ
อืม
ถ้าอะไรก็คือหูจักเฮ็ดบางไหนหูจักว่า หาละว่าอยากใช้แหวนให้พ่อหลาย
อืม
ถ้าอะไรก็คือจังถือเห็นว่า
ครับ
จ้า
อืมครับผม
เห็นว่า ถ้าอะไร พอยังจำได้อยู่เลยอืม ถ้าที่ท้องหูจักเฮ็ดจังไหนเอาเด้อ เอาเด้อโอเคโอเคจังสิเลย
อืม
ถือว่าผ่านไหมโอเค เฮ้ยจังสิโอเค
อืม จ้า
อืม เรียกทิ้งนิ่งว่าไม่ปิงว่าพาอืม
ห้าศูนย์โอ้
แล้วแต่สิว่า
สามศูนย์ห้า
แล้วแต่สิว่า ผู้ยักอยากได้ตรงไหนก็ว่าเอาชื่อเอา เขาไม่ขายไม่มีอ่ะ เขาไม่ขายทาเต็ม ทาเต็มพอมาเทแค่ว่าค่ะมีความหมายแล้วลูกเล่า ตามหลักพิจารณาดู พิจารณาเบิ่งนั่นน่ะ พิจารณาท่องพอ เมื่อมีอาหารการกินกระแทกที่ดอกได้ยุ่ได้กินเอาจังว่าแทบคักแทบแน่เนาะ แทบอีหลีอีหลอไหมว่าว่าแทบอีหลีไหม ว่าคือเฮงงามแทบแต่ว่าคิดเขาให้ว่ากินกับยังละเสียชาติรากอยู่
<laughs> กินยัง
เขากินกับไก่พอไปคิดเบิ่งอ๋อคือเผ็ดโพด
กินไปยัง
กิน กินกับบักโม่
จางกับจางบักพริก
เอาเอามาตกแต่งซื่อ
ไปเสียบใส่ไก่แหม
เอามาตกแต่งซื่อปู่บ่ได้กิน
โอ้ยกระทงเพราะมันเผ็ดกระดอกกระเบียเพราะว่าเอามันเอามาให้กินที่เสียว่ามันเป็นผักเนาะ
จ้า
ทีไก่กินแล้วก็ว่าอย่างบักพริกไทย เห็นว่าเสียบไปให้เนาะเอ้ยก็ว่าหูจักว่าต้นบอกได้แล้วว่าเอามาตกแต่ง
จ้า
ถือว่าได้กิน อันนี้เขียเธอเลยอยู่เนาะก็ว่ามันได้กิน
ป่นปลาทูแซ่บบ่ค่ะปู่
ป้นว่าทู่เข้มจักเนาะ คือเป็นน้ำกินข้างในกับว่าจัก
คุยเด้อปู่
แตงโมเด้ปู่แซ่บบ่
แตงโม ลูกโตมาเลยแค่แค่แตงโมเอาไว้ทาร่างปาก เขาท่า เขาท่า อันน้ำแรงแรงน้ำใสใจของเก่าหวานเที่ยง น้ำแดงแดงแทบค่ะ ออกหวานหวานออกหอมหอมออกเพี้ยนเพี้ยนออก ตั้งไหลแล้วออกห้อนข้อว้า แทบค่ะ อืม อีนั่งอีนั่งบุญรอด เอามาให้พ่อเอาหน่อย อีนั่งบุญรอดคุณจักอีนั่งบุญรอดวะ อีนั่งบุญรอดฝากไว้อีพ่อกินได้แล้วคือพ่ออีพ่อว่าทางเรากินเป็นมือหรอกว่าทางว่า เป็นยักษ์ที่กินว่าเป็นแนวมักอย่างของแท้ ของแท้เป็นยา เป็นยาได้เพราะมันธรรมดาได้ แรงก็คือน้ำแรงก็คือเป็นวานเป็นยา เสียมันต้องมีสิบเอ็ดตัวฉันตัวใครว่าเสียมีสิบสองตัว ทำพ่อวันแทบแต่ยังว่าอืมเขาท้าทุกแบบอาหารการกินว่ามึงอืม ถือว่าผ่านคนไปด้วยดีเออจัดการจัดงานมือนี่ได้เข่งเข่งก็จะจับขาโตตรงแล้วละพ่อ เก้าเถอะเก้าชายของโต เอาบอกไปแล้วนี่ล่ะ
ต้นเงินบ่ปู่ยอดยอดเงิน
ต้นเงินได้แก่ หนึ่งหนึ่งห้าแปดห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าแปดห้าศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับ หนึ่งหนึ่งห้าแปดห้าศูนย์ผู้ใดหาซื้อได้ก็ซื้อเอา หมุนสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งพอดี มาว่าคือทางพอ หนึ่งหนึ่งห้าแปดห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าแปดห้าศูนย์ฟังอีกครั้งพอดี จะมันมาดีนะอีกครั้ง
ปูคือจำได้
มันครบวะกันมันครบตัววะหนึ่งหนึ่งห้าแปดห้าศูนย์
ครบ ครบหกตัวตัวอยู่ปู่
หนึ่งหนึ่งห้าแปดห้าศูนย์ผู้ใดไม่ปัญญาไปชื่อชื่อให้มันครบ
ลูกคือได้หนึ่งหนึ่งแปดแปดห้าศูนย์
มันกับว่าได้ เขาว่าใจใช่ไหมผู้ใดชื่อเลขเพี้ยนเขาเขาว่าใจ เขาใจจะโตโตไหมว่าช่างเป็นเนาะ อ้าวพอชื่อแปดห้าศูนย์ว่าถือว่าลูกเขาว่าดีๆคู่เขา อาจจะมีรางวัลแล้วบอกว่าอาจจะมีรางวัล พิจารณาเบิ่ง พิจารณาเบิ่งอีนั่งกังกอนยังว่าท่านไก่หอดมือยังว่าเขียวว่าเขียวได้เขา
อืม
กระบอกเท่าที่พญานาคไม่จับเขียนกับไว้น้ำอ่อนกันตัว
อืม
พญานาคเตะเขียน ใช่เขียนแล้วแม่น้อง
ครับผม
ข้างนี้เท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ด
ข้างนี้เท่าไหร่
เจ็ดครับ
รวมกันเป็นสิบเก้าหรอ ข้างแรงเนาะ
อืม
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า เอาเท่านั้นแหละเอาเท่านั้นแหละขีดข้างเล่าเลย เอาเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า อีพ่อเขาบวกเก่งมากว่ะ
อืม
เอ้าคันว่าเก่งพอสิพันแม่ว่า ถ้าถ้ากระสอบตกกระบอกคืออีนั่งนกยับเลยจังได้ว่าเก็ตว่าเก็ตเป็นชิปทีเก็ตว่าเก็ตก็เป็นชิปเก่า ว่าปื้อใช่ ว่าปื้อไปหนาเนาะคนเฮาแต่ว่า ปานอีนั่งเขาพ่อมาจังได้ เก็ตว่าเก็ตจังได้ วันยังใช้ถือว่าเป็นชิปทีก็เป็นชิปเก่า
อืม
เพียงแต่ว่าท่านเราชื่อๆปล่อยให้ปื้อไปสักก้อน วันไหนแค่เก็ตว่าเก็ตเป็นชิปเก่า
ลูกบุกมาหลายแล้วปู่
บกชิปที่นะมา
<laughs>
มาบกคักบกแน่ มันตรงกับเลยตัวเนาะ คักแน่ โอ้ ยปวดหัวเอกแล้วเอก เก็บว่าเก็บเป็นชิปเก่าบ้านไหนว่างไหนวะ โอ้อากาบ้าให้มันถือกันที่เฮ็ดจังไหน
อืม
เออ มีแต่นั่งตกเกียบนั่นน่ะบวกเลขว่าเป็น เกตว่าเกตเป็นทิพทีว่าท่านจักผู้ใดพาว่า ว่าไงแล้ววัน
ตัวทดพร้อมนะปู
ผู้ใดถามก็บอกเขาแล้ววัน
ลืมนับตัวทดใส่
เออเกตว่าเกตเป็นทิพเก้าไปบอกเขาไหมไปบอกเขาไหมโอ้ขี่ได้ขี่ได้ เขาถือว่าปึกจะไปว่าเลิกทิพที่ล่ะ คักแน่นะ
จะได้ไปหยิบอีกจัง
มาหาแทง มาหาแทงเต็มที่แล้วนะ เอาเต็มที่แล้วนะพ่อเอาเต็มที่แล้ว ใครจะว่าอย่างไรก็ไม่เปลี่ยนว่าค่ะมาหาแท่งว่า พ่อจะปิดจะบังหลายพ่อว่าได้บังนี่ล่ะ ก็บอกว่าพ่อยังรักเก็บเขียนครั้งนี้ก็เก็บครั้งนี้ก็เก็บร่วมกันเป็นชิปเก่า ก็ชี้ให้ว่าจังไหน ว่าได้ตียากว่าเอาเท่านั้นนะ
ครับผม
เออเอาไปพิจารณาเบิ่งว่า
ครับปู่
เอา ให้ไม่โชคไม่เราไม่โชคไม่หวานให้เงินไหลร่องให้ทองไหลมา ทุกผู้ทุกคนนะลูกเราสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์พูนผล ไม่หนังอีกว่ะ สงสัยเนาะเก็ตว่าเก็ตเป็นชิปเก้าว่าใช่ ของแท้มันเป็นยังที่ล่ะ
ปูเจ็ดบวกเจ็ดมันหันมันออกเจ็ดสิบสองเลยปู
แล้วแต่สิว่า มันก็แล้วแต่มือเนาะ มันก็แล้วแต่หมวดมันเขาสิหมุนมั่งเนาะ ก็สิให้ว่าจังไหน อันตะวังหวดนี่เก๊ เก๊ว่าเก๊แต่ชิปเก่าพ่อหลังมือขึ้นหลัง มันเป็นยังเก๊ว่าเก๊คือว่าเป็นชิปทีว่า มันเฉียดเป็นชิปเก่าได้จังไหน เอาไปตาเขาผู้เขาหมุนเพื่อ
ครับผม
ว่าให้เขาแล้ว
อ่า
เอา ไม่โชคไม่หมานนะลูกเราซื้อขู่ซื้อข้าวหา
ส
สาธุ
สาธุ
เอาเนาะครับเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเอาครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ